ปฏิปักษ์พระคริสต์ และปัญญาประดิษฐ์ เครื่องมือในการครองโลก เป็นไปได้หรือไม่ที่ปฏิปักษ์พระคริสต์จะใช้ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ มาเป็นเครื่องมือในการควบคุมมนุษยชาติในวาระสุดท้าย สารคดีชุดนี้จะช่วยให้คุณเห็นมุมมืดของเทคโนโลยีขั้นสูงสุด ที่อาจจะอยู่ในมือของคนที่ไม่หวังดีต่อโลกและมนุษยชาติ ใช่แล้วเรากำลังพูดถึงปฏิปักษ์พระคริสต์นั่นเอง งบประมาณในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ยื่นของงบประมาณต่อสภาคองเกรส ให้กับกระทรวงกลาโหมเป็นมูลค่า เจ็ดแสนล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยโดยประมาณก็คือ ยี่สิบสี่ ล้านล้านบาท ซึ่งในจำนวนนั้นแบ่งเป็นเงินงบประมาณเพื่อการลงทุนในการพัฒนา เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์จำนวนกว่า แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยโดยประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ทำไมกองทัพถึงให้ความสนใจในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์มากนัก Machine Learning หรือการให้ระบบคอมพิวเตอร์เรียนรู้และทำงานได้ด้วยตัวเอง ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบผู้ช่วยอัจฉริยะ หรือ Smart Assistant ที่เข้ามาช่วยตอบคำถาม หรือรับข้อร้องเรียนในงานบริการลูกค้า หรือ Customer Service รวมไปถึงระบบหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะที่เรียนรู้วิธีการทำความสะอาดบ้านอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จึงทำให้ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนในปัจจุบัน ยิ่งกว่านั้นในทุกวันนี้ ปัญญาประดิษฐ์ได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญของเทคโนโลยีทางการทหารด้วยเช่นเดียวกัน โดยทางรัฐบาลสหรัฐได้จัดตั้งคณะกรรมการความมั่นคงแห่งชาติด้าน เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ขึ้นในปี สองพันสิบแปด เพื่อพัฒนา เอ ไอ Machine Learning และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง หนึ่งในนั้นคือ Project Maven ที่สามารถนำอัลกอริทึมของระบบ Machine Learning มาใช้ในการระบุตัวผู้ต้องสงสัยจากคลิปวิดีโอได้แล้ว จึงเป็นเรื่องง่ายที่เราจะจินตนาการได้ว่าในอนาคตจะมีการนำปัญญาประดิษฐ์มาใช้อย่างแพร่หลายในทางการทหาร ทั้งในสหรัฐอเมริกาเอง และประเทศอื่นๆเป็นแน่ คุณเคยได้ยินคำว่าเครื่องบินรบไร้คนขับหรือไม่ หรือที่เรียกกันว่าโดรนลอบสังหาร ซึ่งสามารถใช้ระบุเป้าหมายและสังหารโดยไม่ต้องให้นักบินที่เป็นมนุษย์ไปเสี่ยงอันตราย ขณะนี้โดรนถูกควบคุมและบังคับใช้โดยมนุษย์ ซึ่งสามารถตัดสินใจได้ว่าควรจะใช้โดรนเป็นอาวุธเพื่อปฏิบัติการหรือไม่ แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้กล่าวว่ากระบวนการตัดสินใจของมนุษย์อาจไม่จำเป็นเสมอไป มีความเป็นไปได้ที่ชัดเจนแล้วว่ากองทัพจะนำเอาความก้าวหน้าของเทคโนโลยี เอ ไอ มารวมเข้ากับการทำสงครามโดยใช้โดรนลอบสังหาร หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือมีความเป็นไปได้สูงว่า เอ ไอ สามารถพัฒนาระบบในการจดจำใบหน้าและการตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ซึ่งนำไปสู่การสร้างอาวุธร้ายแรงที่เรียกว่าหุ่นยนต์สังหารอัตโนมัติ ที่สามารถกำหนดเป้าหมายและตัดสินใจยิงสังหารได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากมนุษย์ ในบทความของปี สองพันสิบเก้า ได้บรรยายให้เห็นภาพที่น่าสยดสยองไว้ดังนี้ กองกำลังป้องกันพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตเมืองหลวงและเมืองใหญ่ๆ ที่ไม่ต้องการให้ทหารเข้าไปต่อสู้แบบเผชิญหน้า แทนที่พวกเขาจะส่งทหารกระจายไปทั่วเมือง พวกเขากลับส่งโดรนลอบสังหารขนาดเล็กๆ จำนวนหลายพันตัวไปเฝ้าประจำการ พร้อมคำสั่งง่ายๆที่ว่าให้ยิงทุกคนที่ถืออาวุธ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเมืองนั้นก็ปลอดภัยจากผู้บุกรุก ฟังดูเหมือนหนังแอคชั่นไซไฟ ความจริงก็คือเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดขึ้นได้นั้น ส่วนใหญ่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน กองทัพทั่วโลกสนใจที่จะพัฒนาเทคโนโลยีนี้กันมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับประเทศจีนที่ได้มีการทดลองใช้ เอ ไอ และระบบนำวิถีอัตโนมัติเข้ามาควบคุมการทำงานของขีปนาวุธนำวิถีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภัยคุกคามสูงสุดต่อมนุษยชาติ สิ่งนี้กำลังสร้างความวิตกกังวลให้กับนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรที่กำลังใช้งานหรือทดสอบเทคโนโลยีนี้ อันที่จริงแล้วนักวิจัยชั้นนำจำนวนหนึ่งคิดว่าปัญญาประดิษฐ์อาจเป็นหนึ่งในภัยคุกคามที่มีอยู่จริง และอาจจะเป็นมหันตภัยครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้ นักวิทยาศาสตร์หลายร้อยคนได้รวมตัวกันเรียกร้องและออกคำสั่งห้ามใช้หุ่นยนต์ระบบสังหารอัตโนมัติ แม้แต่อีลอน มัสก์นักลงทุนพัฒนา เอ ไอ รายใหญ่ยังเคยกล่าวว่าเราจะต้องระวังให้มากในการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ เพราะว่าอาจจะเป็นการเชื้อเชิญปีศาจเข้ามา และอาจจะส่งผลร้ายแรงยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์เสียอีก ในปี สองพันสิบสี่ นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังนามสตีเฟน ฮอว์กิง ได้เคยเตือนไว้ว่า เอ ไอ อาจนำไปสู่การสูญสิ้นของเผ่าพันธุ์มนุษยชาติ ความเสี่ยงสูงสุดที่อาจจะคุกคามไปถึงมหันตภัยร้ายแรงของโลก และการที่กองทัพประเทศต่างๆกำลังแข่งขันกันเพื่อเข้าไปสู่การเป็นมหาอำนาจทางด้านอาวุธ โดยใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือนั้นเป็นความคิดที่ไม่ดีเลย สมมุติว่ามหาอำนาจทางด้านการทหารเช่นจีนหรือสหรัฐ เริ่มพัฒนาอาวุธ เอ ไอ จากนั้นประเทศใหญ่ๆก็พยายามที่จะทำตามให้ทัน อีกไม่นานอาวุธสังหารอัตโนมัติจะมีอยู่ทุกหนทุกแห่งทั่วโลก และพวกเขาจะขายในตลาดมืด และอาจติดตั้งโปรแกรมให้ทำการลอบสังหารโดยใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้า หรืออาจจะเลวร้ายยิ่งกว่านั้นอีกก็เป็นไปได้ มีคำอธิบายเกี่ยวกับ เอ ไอ และ Machine Learning ในวารสารออนไลน์ Vox ได้ลงบทความถึงกรณีความเสี่ยงที่เป็นไปได้ ดังนี้ นี่เป็นสถานการณ์หนึ่งที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญถึงกับนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว เราพัฒนาระบบ เอ ไอ ที่ซับซ้อนอย่างมาก โดยมีเป้าหมายในการคำนวณตัวเลขที่แม่นยำสูงสุด เอ ไอ ตระหนักดีว่ามันสามารถบรรลุความมั่นใจมากขึ้นในการคำนวณ หากมันสามารถใช้ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ทั้งหมดของโลกมารวมกันได้ และมันตระหนักดีว่าการปล่อยอาวุธชีวภาพเพื่อกำจัดมนุษยชาติ จะทำให้สามารถเปิดใช้ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดได้อย่างเสรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ปราศจากการควบคุม เมื่อทำลายล้างมนุษยชาติหมดสิ้นแล้ว ก็จะสามารถคำนวณค่าตัวเลขทุกอย่างได้ด้วยความแม่นยำสูงสุดมากยิ่งขึ้น และแม่นยำได้มากขึ้นไปอีก ในอีกแง่หนึ่งคือ คอมพิวเตอร์ไม่ได้ถูกตั้งโปรแกรมไว้ให้เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อคอมพิวเตอร์มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น และปฏิบัติการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสำเร็จ มนุษย์ก็อาจจะเข้ามาแทรกแซงได้ นั่นคือความเสี่ยงของ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง เอ ไอ กับปฏิปักษ์พระคริสต์ แต่ผมได้ค้นพบความเสี่ยงที่อันตรายมากยิ่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือ ในปี สองพันสิบเก้า โพลสำรวจได้พบว่าหนึ่งในสี่ของชาวยุโรป ต้องการที่จะให้มีการนำ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์มาใช้ในการตัดสินใจด้านนโยบายระหว่างประเทศของตน พวกเขาเชื่อว่าเครื่องจักรสามารถตัดสินใจได้อย่างเป็นกลางมากยิ่งกว่ามนุษย์ที่เป็นผู้นำเสียอีก นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมฉุกคิดได้ว่า เอ ไอ สามารถพัฒนาขึ้นจนมีส่วนเกี่ยวข้องกับบทบาทของปฏิปักษ์พระคริสต์ในอนาคตได้หรือไม่ ผมได้ยินอาจารย์ที่สอนคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์หลายคนได้ตั้งคำถามในรูปแบบทำนองนี้ พวกเขาสงสัยว่าปฏิปักษ์พระคริสต์อาจจะเป็นลูกผสมระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ ที่สามารถฉายภาพตัวเองเป็นอวตารไปทั่วโลกในรูปแบบที่เหมือนจริง เพื่อสร้างศรัทธาแก่มนุษย์ จะเป็นเช่นนั้นได้หรือไม่ ดังในข้อพระคัมภีร์ต่างๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เช่นวิวรณ์บทที่สิบสาม ซึ่งได้อธิบายถึงปฏิปักษ์พระคริสต์ดังนี้ มันทำหมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่ถึงขั้นทำให้ไฟตกจากฟ้าลงมาอย่างแผ่นดินโลก ต่อหน้าผู้คนทั้งหลาย มันล่อลวงคนทั้งปวงที่อยู่บนแผ่นดินโลกด้วยหมายสำคัญต่างๆ ที่ทรงอนุญาตให้มันทำต่อหน้าสัตว์ร้ายตัวแรกนั้น และมันสั่งให้คนทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดินโลกสร้างรูปจำลองรูปหนึ่งให้กับสัตว์ร้ายที่มีบาดแผลจากดาบแต่ยังมีชีวิตอยู่นั้น และทรงอนุญาตให้มันสามารถให้ลมหายใจแก่รูปของสัตว์ร้าย เพื่อให้รูปของสัตว์ร้ายนั้นพูดได้ ทำให้พวกที่ไม่ยอมบูชาสัตว์ร้ายนั้นถึงแก่ความตาย วิวรณ์บทที่สิบสามข้อสิบสามถึงสิบห้า รูปแบบของการหลอกลวงนี้อาจจะเป็นเทคโนโลยีได้หรือไม่ สามารถขับเคลื่อนได้โดยปัญญาประดิษฐ์ได้หรือไม่ ปฏิปักษ์พระคริสต์อาจจะมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่ขาดจิตวิญญาณใช่หรือไม่ หรือซาตานสามารถใช้ เอ ไอ เพื่อควบคุมมนุษยชาติผ่านภาพของสัตว์ร้ายได้หรือไม่ ไม่มีใครทราบเรื่องนี้ เว้นแต่พระเจ้าเท่านั้น ในพระธรรมสองเทสะโลนิกาบทที่สองข้อที่สาม บรรยายถึงลักษณะของปฏิปักษ์พระคริสต์ว่าเป็นคนบาปและเป็นลูกแห่งความพินาศ อย่างที่ผมได้เขียนไว้ก่อนหน้านี้ ผมเชื่อว่าขณะนี้ปฏิปักษ์พระคริสต์ได้บังเกิด และอาศัยอยู่ในโลกนี้แล้วและรอเวลาที่จะปรากฏตัวนั่นเอง แม้ว่าผมจะมั่นใจในสิ่งที่ผมสอน แต่ผมไม่ใช่พระเจ้าผมไม่รู้รายละเอียดที่แน่นอนของอนาคต ผมเชื่อว่าวิธีที่ชาญฉลาดที่สุดก็คือการมุ่งประเด็นไปที่สิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกและกล่าวไว้ และพิจารณาร่วมกับหลักฐาน และหมายสำคัญของการพยากรณ์ในพระคัมภีร์ที่สำเร็จเป็นจริงแล้ว นี่เป็นเหตุที่ทำให้ผมเปิดความเป็นไปได้ที่เทคโนโลยีขั้นสูงในปัจจุบัน จะมีบทบาทสำคัญอย่างมากในเหตุการณ์แห่งยุคสุดท้ายหรือไม่ แม้ว่าอัครทูตเปาโลไม่สามารถคาดฝันถึงสิ่งต่างๆเช่นสมาร์ทโฟน ดาวเทียม หรือแม้แต่ปัญญาประดิษฐ์ โดยการได้รับการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พยากรณ์เกี่ยวกับวาระสุดท้าย อัครทูตเปาโลอาจเข้าใจว่าปฏิปักษ์พระคริสต์เป็นมนุษย์ แต่ก็อาจไม่ได้เข้าใจทั้งหมดว่าปฏิปักษ์พระคริสต์อาจจะเป็นเพียงแค่มนุษย์เทียมก็เป็นไปได้ ปฏิปักษ์พระคริสต์จะเป็นผู้นำโลกอย่างแน่นอน ผู้ที่เปิดเผยตัวตนให้คนกราบไหว้แทนพระเจ้า โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ให้มันมีบทบาทในชีวิตของเราทุกคน ผมสามารถจินตนาการได้ถึงโลกที่ศรัทธาในเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ศรัทธาในพระเจ้าได้อย่างชัดเจนมากขึ้น เอ ไอ อาจนำประโยชน์หลายอย่างมาสู่ชีวิตของคนยุคใหม่อย่างเรา ตั้งแต่เทคโนโลยีอย่าง Siri Alexa และอื่นๆ เช่นเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับ แต่เช่นเดียวกับทุกสิ่งในชีวิตของเรา เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากเทคโนโลยีใหม่ๆ เราต้องเปิดตาของเราไว้และตื่นตัวอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้ถูกล่อลวง เราควรจะมุ่งความสนใจของเราไปที่พระคำของพระเจ้า ดังที่ผมเขียนไว้ในหนังสือของผมว่า อย่าปล่อยให้เทคโนโลยีของมนุษย์ดึงคุณออกจากความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ไม่ว่าเทคโนโลยีจะนำโลกไปถึงจุดไหน พระเจ้าก็ทรงทราบเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกแล้ว แปลจากบทความของอาจารย์จิมมี่ อีแวนส์